บทสรุปของหมอลำเสียงอีสานเกี่ยวกับประเด็นดราม่าข่าวร้อนแรงในวันนี้ค่ะบ่าวโจ้
ครับ
ก็ได้ข้อสรุปมาแล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นและมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรซึ่งมีการได้ออกประกาศไว้นะคะจะมาแถลงการในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็นที่ผ่านมานี้นะคะแล้วได้บทสรุปยังไงบ้าง
ครับผม ครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตนะคะคลิปจากทางด้านเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรด้วยนะคะตัดมาในบางช่วงบางตอนที่ได้พูดถึงประเด็นนี้กันค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมเอจักรพัฒน์นะครับต้องบอกทุกคนแบบนี้นะครับว่าจริงๆแล้วการแถลงข่าวครั้งนี้ต้องเกิดขึ้นในช่วงประมาณปีใหม่นะครับแต่ว่าในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนั่นคือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของหมอลำคณะเสียงอีสานคือการจากไปของคุณคุณแม่จักรจันทร์ดาวไพรนะครับทำให้ต้องเลื่อนเวลาออกมา รวมถึงตัวผมเองกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรมีเวลาที่ตรงกันเนี่ยน้อยมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจึงยืดเยื้อมาจนถึงเดือนกุมภาอย่างที่เราทุกคนได้ทราบกันนะครับซึ่ง ก่อนอื่นก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวแถลงข่าวทั้งหมดให้เราทุกคนได้ฟังเนี่ยนะครับขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับว่าผมอาจจะต้อง ดูหน้าจอไปด้วยเพราะว่าข้อมูลแล้วก็ดีเทลค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขออนุญาตเท้าความนะครับตั้งแต่วันแรกที่ผมมาทำหมอลำคณะเสียงอีสานก่อนที่ผมมามาทำหมอลำคณะเสียงอีสานเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากของผมนะครับแต่ว่าการตัดสินใจมาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ ผมเห็นสถานการณ์ของหมอลำคณะเสียงอีสานในขณะนั้นซึ่งวัตถุประสงค์หลักของผมที่ผมมาบริหารหมอลำคณะเสียงอีสานในครั้งนี้เนี่ยนะครับคือในช่วงเวลานั้นเนี่ยเราทุกคนจะทราบดีว่าตั้งแต่ข่าวคราวหลายๆเรื่องที่เกิดขึ้นในหมอลำคณะเสียงอีสานจนครั้งล่าสุดก็คือเหตุการณ์ไฟไหม้ซึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายค่อนข้างมากจนทำให้หมอลำคณะเสียงอีสานไม่มีทรัพยากรที่จะสามารถขับเคลื่อนที่จะสามารถเปิดฤดูกาลได้นะครับผมได้มีการพูดคุยกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับคุณแม่บอกว่า ถ้าจะทำต่อทำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นไม่เหลืออะไรแล้วนะครับผมก็เลยอยากให้หมอลำคณะเสียงอีสานสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับนอกจากนี้ผมยังรู้สึกว่าหมอลำคณะเสียงอีสานคือหนึ่งในวงหมอลำคณะหนึ่งในวงหมอลำที่เป็นเหมือนตัวแทนของคนอีสานที่สืบทอดสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาของคนอีสานผมจึงอยากให้หมอลำคณะเสียงอีสานยังคงอยู่ต่อไปนะครับอีกวัตถุประสงค์หนึ่งคือมันเป็นการแสดงความรักนั่นแหละครับผมรักหมอลำคณะเสียงอีสานผมผมเติบโตมากับหมอลำคณะเสียงอีสานครับผมยังจำได้เลยนะครับว่าในช่วงเวลา ตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยพ่อผมเนี่ยซื้อม้วน วิดีโอมาเปิดให้ดูเนี่ยม้วนนั้นคือหมอลำคณะเสียงอีสานและครอบครัวเราดูด้วยกันแล้วมันมีความสุขมากๆนะครับผมก็เลยอยากที่จะสร้างหมอลำคณะเสียงอีสานให้สามารถเติบโตและมั่นคงไปได้สามารถเดินต่อได้เพราะว่าการเดินต่อได้ในครั้งนี้มันส่งผลกับ คนที่อยู่ในหมอลำคณะเสียงอีสานในทีมงานทั้งหมดนะครับ เพราะว่าทุกคนจะได้มีอาชีพมีรายได้ สามารถดูแลตนเองแล้วก็ครอบครัวได้ด้วยนะครับ นั่นคือจุดประสงค์หลักที่ผมมาบริหารจัดการบริหารงานในหมอลำคณะเสียงอีสานนั่นเอง ทีนี้การตัดสินใจมาทำของผมเนี่ยในช่วงแรกเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างยากนะครับ ยากเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าทุกคนทราบดีว่าผมเป็นครูบาอาจารย์ ผมเป็นอาจารย์และผมก็มีลูกศิษย์ การที่ผมไปทำหมอลำเนี่ยนะครับส่งผลผลกับภาพลักษณ์ของผม ส่งผลกับ ความรู้สึกของลูกศิษย์ลูกหาค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่ผมมาพิจารณาแล้วว่าการตัดสินใจทำในครั้งนี้มันเกิดประโยชน์กับผู้คนหมู่มาก ทั้งประโยชน์กับคนที่อยู่ในองค์กรหมอลำคณะเสียงอีสานได้มีงานทำได้เดินต่อได้มีรายได้ รวมถึงครอบครัวของเขาก็สามารถอยู่ได้ต่อไปโดยไม่ต้องเดือดร้อน และนอกเหนือจากนั้นคือประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับ คนอีสานที่มีศิลปวัฒนธรรมที่สามารถสืบทอดต่อไปได้ ผมจึงตัดสินใจมาทำในช่วงแรกในการบริหารจัดการหมอลำคณะเสียงอีสานครับ ผมต้องขออนุญาตสารภาพแบบนี้นะครับว่ามันเป็นการทำงานที่ค่อนข้างหนักสำหรับผม หนักเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้มาก่อนเลย ไม่เคยบริหารจัดการหมอลำมาก่อนเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจมากๆคือผมอยากให้หมอลำคณะเสียงอีสานเดินต่อได้ด้วยความมั่นคง ผมจึงทุ่มเททั้งหมดที่ผมมีทั้งชื่อเสียง แรงทรัพย์ เวลา แรงคน ทรัพยากรบุคคล ทุกอย่างทุกด้าน เพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด แต่คำว่าดีที่สุดมันไม่ได้ดีที่สุดในทุกเมื่อเทียบกับทุกที่นะครับ แต่หมายถึงว่าดีที่สุดที่ผมสามารถทำได้ ผมอยากส่งส่งมอบผลงานผลงานให้ดีที่สุดให้กับแฟนๆ แล้วก็ให้ทุกคนได้รู้จักเสียงอีสาน หรือกลับมาชมเสียงอีสานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งนี้มันก็ได้รับความร่วมมือจากคุณแม่นกน้อยอุไรพร ทีมงานของผม แล้วก็ทีมงานหมอลำคณะเสียงอีสานทุกท่านนะครับ ซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดปัญหาครับ มันเกิดปัญหาในบางช่วงขณะ ในแต่ละช่วงก็จะมีปัญหาที่ต้องบริหารจัดการกัน แต่ว่าเราก็สามารถจัดการมาได้โดยตลอด ซึ่งในช่วงเวลาที่ผ่านมาทุกคนทราบดีว่าผมก็มีบทบาทหน้าที่ธุรกิจที่ผมต้องทำ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่มีเวลาที่จะสามารถไปเดินสายกับหมอลำได้ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาจึงมีทีมงานของผมมีเลขานั่นคือน้องเอ็มจิราพรนะครับเป็นคนที่ดูแลรวมถึงในฝ่ายหน้างานในงานไหนที่เอ็มไม่สามารถเดินทางไปได้ ก็จะมีคุณแม่นกน้อยอุไรพร มีคุณเอ็มนะครับแล้วก็มีน้องแป้งที่ช่วยดูแลแล้วก็ส่งข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ จนทุกวันนี้ผ่านมาจนถึงจริงๆจนถึงช่วงปีใหม่เนี่ยปรากฏว่าหมอลำคณะเสียงอีสานได้สามารถเดินได้ แล้วเราก็ได้มั่นใจแล้วว่าเสียงอีสานเดินได้แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมขออนุญาตยุติ บทบาทการเป็นผู้บริหารหมอลำคณะเสียงอีสาน ตั้งแต่วันนี้ครับ โดยในการยุติในครั้งนี้ของผมนั้น เป็นการยุติที่ผม ขอมอบทุกอย่าง ให้เป็นทรัพย์สินของคุณแม่นกน้อยอุไรพร ให้เป็นทรัพย์สิน ของคนในวงหมอลำคณะเสียงอีสานครับ นั่นหมายความว่าทุกอย่างที่ผมลงทุนไป ตั้งแต่ขนนกทุกเส้นชุดทุกชุดระบบแสงสีเสียงรวมถึงคานสลิงลิฟต์ไฮดรอลิกใดๆต่างๆทุกอย่างผมขอมอบทุกอย่างนี้ให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรเพื่อสามารถต่อยอดได้ในอนาคต รายได้ที่เกิดขึ้นจากผู้สนับสนุนนะครับรายได้ผู้จากผู้สนับสนุนเนี่ยส่วนที่ผ่านมาส่วนที่ผ่านมาเราได้ใช้ในการบริหารจัดการภายในวงแล้วแต่ส่วนที่เหลือนั้นนะครับจะเป็น เงินสดเป็นรายได้ที่คุณแม่นกน้อยอุไรพรจะได้รับเพียงคนเดียวโดยไม่ต้องส่วนไม่ต้องมีส่วนแบ่งให้กับผมเลยนะครับให้คุณแม่ทั้งหมดเลยนะครับต่อมาครับ ในช่วงเวลาที่รู้จักกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนถึงทุกวันนี้คุณแม่นกน้อยอุไรพรมีค่าใช้จ่ายที่คุณแม่ต้องดูแลที่ต้องใช้จ่ายนะครับ จึงมีการกู้ยืมเงินจากบริษัทและกู้ยืมเงินจากตัวผมเพราะฉะนั้น ผมยกหนี้ให้คุณแม่ทั้งหมดคุณแม่ไม่ต้องเป็นหนี้ผมไม่มีหนี้ต่อกันนะครับก็คือยกให้คุณแม่ทั้งหมดนะครับ อ่านไปด้วยนะเพราะว่ามันข้อมูลมันเยอะนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับที่ผมพูดมาเนี่ยผมยกให้ทั้งหมดเพราะอะไรมันเป็นการแสดงความรักที่ผมมีต่อเสียงอีสานจริงๆกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรจริงๆแล้วก็อยากสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาของคนอีสานจริงๆโดยหลายคนอาจจะมีความกังวลใจว่าอ้าวแล้วต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรต่อให้ทุกคนสามารถมั่นใจได้แฟนๆหมอลำคณะเสียงอีสานมั่นใจได้เพราะว่า งานที่เรารับผ่านบริษัทเสียงอีสานบ้านตองห้าที่เป็นงานจากวันนี้เป็นต้นไปส่วนมากแล้วจะเป็นงานที่เรารับในเรทราคา สามแสนห้าหมื่น ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับนั่นหมายความว่าในทุกๆงานเกิดกำไรให้กับคุณแม่ทั้งหมด เกิดกำไรให้กับคุณแม่ทั้งหมด จริงๆแล้วในช่วงอย่างที่ผมบอกว่าผมจะต้องมาแถลงข่าวมอบสิ่งนี้ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรครับแต่ด้วยการสถานการณ์หลายๆอย่างจึงไม่ได้มาแถลงข่าวแต่มันก็คือเหตุผลว่าทำไมช่วงหนึ่งเราทุกคนจึงได้ยินข่าวว่ามีการลดค่าตัวศิลปินในบางคนชั่วคราว นี่คือสาเหตุเพราะผมต้องการจะบริหารจัดการทุกอย่างให้เสร็จให้มั่นใจก่อนปีใหม่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกคนในวงกับตัวของผมเองกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนั้นตั้งแต่รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้ ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไม่เคยทะเลาะกันไม่มีเรื่องขุ่นข้องหมองใจกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไว้ใจได้และตัวของผมเองกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรจากวันนี้เป็นต้นไปก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแต่ว่าทำงานร่วมกันในฐานะ partner ทางธุรกิจ แล้วก็มาเด่นมาประเด็นที่ เด็กๆฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่งที่มีการประกวดไปนะครับเด็กๆฟีนิกซ์เสียงอีสานซีซั่นหนึ่งที่ประกวดไปนั้น เด็กที่อยู่บนเวทีหมอลำณขณะนี้ยังคงต้องอยู่บนเวทีต่อไปเพราะว่าตามสัญญาแล้วคือสัญญาห้าปีแต่ว่าคนที่ดูแลสัญญาและผู้ที่มีอำนาจนั่นคือคุณแม่นกน้อยอุไรพรเพียงผู้เดียว ไม่ใช่ผมแล้วนะครับเป็นคุณแม่นกน้อยอุไรพรเพียงผู้เดียวเพราะว่ายกทุกอย่างให้คุณแม่แต่เด็กๆบัลลังก์อีสานนะครับเด็กๆบัลลังก์อีสานต้องแจ้งให้เราทุกคนในแบบนี้นะครับว่าเด็กๆหมอลำบัลลังก์อีสานเนี่ย เด็กเหล่านี้ไม่ได้มีความต้องการอยากจะเป็นหมอลำ และตัวของผมเองนั้นก็ไม่ได้มีเจตนารมณ์หรือไม่ได้มีเป้าหมายที่จะตั้งวงหมอลำขึ้นมาเพราะเด็กเหล่านี้ต้องการเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือหลายคนบางคนอยากจะเป็นศิลปินเดี่ยวทุกคนมีความฝันที่แตกต่างกันออกไปตัวของผมเองเป็นเพียงบุคคลหนึ่งที่ support อยู่เบื้องหลังเด็กๆเหล่านั้นเฉยๆแต่ว่าเด็กทุกคนหากวันไหนที่หมอลำคณะเสียงอีสานต้องการศิลปินขึ้นไปบนเวทีอยากให้ไปขึ้นแสดงหรือไป แจมใดๆต่างๆยังคงสามารถไปได้เหมือนเดิมแต่ท้ายสุดแล้วบัลลังก์อีสานไม่ใช่วงหมอลำนะครับแต่เป็นเพียงกลุ่มคนที่มีความฝันแต่มีความฝันที่แตกต่างกันเท่านั้นเองครับแล้วเขาก็จะแสดงออกเลยว่าตามความฝันของเขาแล้วแต่คนแต่ท้ายสุดแล้วก็ต้อง ฝากผลงานเด็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับและเด็กทุกคนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนเสียงอีสานเพราะว่าเขารู้ดีว่าเขาเกิดจากหมอลำคณะเสียงอีสานนั่นเองครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมได้รับกำลังใจดีๆได้รับความสัมพันธ์ที่ดีจากหลาย หน่วยงานจากหลายส่วนมากๆเลยนะครับต้องขอขอบคุณมากๆกราบขอบพระคุณพ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ครับที่ที่ผ่านมาท่านให้คำปรึกษาให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณน้องบอยสิริชัยที่คอยแชร์ประสบการณ์ในหลายๆครั้งขอบคุณเฮียหน่อยในความสัมพันธ์ที่ดีครับขอบคุณน้องโน้ตมานิดกับความห่วงใยและความปรารถนาดีอยู่เสมอขอบคุณบอสโจถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้คุยกันแต่ทุกครั้งที่คุยก็จะมีการแนะนำสิ่งดีๆมาโดยตลอดนะครับขอบคุณคุณพ่อสมจิตบ่อทองคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์แล้วก็ขอบคุณ คุณสัญชัยนะครับคุณสัญชัยเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่มีการวิจารณ์หมอลำแล้วก็โพสต์ให้เราได้เห็นปัญหาแล้วก็แผลที่เกิดขึ้นและทำให้เราสามารถเอาไปคิดแล้วก็ต่อยอดได้อีกนะครับขอบคุณอวตารทุกตนที่มีกำลังใจให้พร้อมกับจิกกัดอยู่เสมอ ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับที่เป็นลมใต้ปีกแล้วก็มีกำลังใจส่งให้กันตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณทีมงานหมอลำคณะเสียงอีสานในทุกภาคส่วนตั้งแต่ศิลปินแดนเซอร์ทีมงานไฟทีมเวทีทีมนักดนตรีทีม costume ทีมเบื้องหลังคือทุกทีมทุกคนรวมถึงแม่ครัวด้วยนะครับทุกคนที่อยู่ในเสียงอีสานกราบขอบพระคุณมากๆที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันแล้วก็ให้การต้อนรับผมเป็นอย่างดีและที่ผ่านมาหากการกระทำของผม มีกระทบกระทั่งใครบ้างหรือทำให้หลายท่านไม่สบายใจไม่พอใจผมต้องทั้งที่ตั้งใจก็ดีหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยณที่แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ ผมเอจักรพัฒน์ ผมได้ทำสิ่งที่ผมตั้งใจได้สำเร็จแล้วและผมขออนุญาตยุติบทบาทการเป็นผู้บริหารหมอลำคณะเสียงอีสานไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
บทสรุปเรื่องราวนี้เนาะก็ หลังจากที่เป็นประเด็นร้อนแรงมาทั้งวันเลยก็นี่แหละครับพี่น้องเราก็ตามที่เราได้ฟังด้วยกันนี่แหละอะ
ค่ะ
ยังไงก็
เคารพการตัดสินใจของผู้บริหารนะคะ
อื ม
แล้วก็ส่งกำลังใจให้
หมอลำเสียงอีสานกันต่อ่ไปนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคลิปด้วยนะครับจากเพจหมอลำเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ
ใช ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้นะคะมีกลุ่มปิดค่ะ ซึ่งเป็นกลุ่มปิดนะคะ เพื่อรำลึกถึงแม่เย็นนะคะจักรจันทร์ดาวไพรค่ะ สามารถทักได้ที่เพจลิงก์ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะคะ แล้วก็ บัตรหน้างานมีหน้างานด้วยนะคะ แสดงอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาใครที่ไป อยู่ใกล้ๆอยู่ละแวกนั้นก็เข้าหน้างานได้ หรือใครอยู่ไกลก็สามารถซื้อกลุ่มปิดได้เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงอีสานค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เอจักรพัฒน์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอให้เนาะปังๆนะครับสำหรับวันนี้เราสองคน
ค่ะ
ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ